กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่างฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างต่างประเทศเจ้า วันนี้แม่นิดจะปามากินแกงเห็ด วันนี้ฝนตกเนาะ เห็ดออกหลายนี่ เห็ดระโงก เห็ดมงกงมันเฮาเนาะ ตังภาคกลางภาคอีสานเพิ่นก็จะฮ้องว่าเห็ดระโงกนี่เจ้า บ้านเฮาก็จะฮ้องเห็ดทำมงโกงนะเจ้า มาเจ้าวันนี้ คลิปนี้ใครฮักใครชอบเป็นกำลังใจให้แม่นิดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า เจ้ามาเจ้ามากินด้วยกัน แกงเห็ดระโงก แกงเห็ดมงโกงบ้านเฮานะเจ้า มาเจ้า มีแต่อันตุ้มๆเนาะ อืม แกงฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ อืม ไม่แห้งขนาด เห็ดออกใหม่ๆ หวานหวานแกง วันนี้ตั้งเหนือฝนตก ตั้งเมืองน่านฝนตก โอ้โหภาคอื่นตกเหมือนกันก็เนาะ ฝนตก คนก็เลยไปหาเห็ดกันหลายวันนี้ อืม อยู่บ้านเฮา อยากกินอะไรอย่างก็ได้กินนะเจ้า อืม บ้านอยู่ติดถนน อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรอย่างพ่องเนาะ รบกวน ตูมงามงาม อืม อืม อาหารถูกปาก ไม่ได้กินเมินแล้วนี่แกงเห็ด ใส่ผักอีตูใบแมงลักกรุงเทพเนาะ ภาคกลางก็จะฮ้องแมงลักอีสานก็จะฮ้องอีตู อิ่มแล้วเจ้าคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ใครฮักใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิดด้วยนะเจ้าแม่นิดจะได้มีกำลังใจเนี่ยคลิปใหม่ๆต่อไป หรือว่าใครมีคอมเมนต์ แนะนำเกี่ยวกับการย่างคลิปหรือว่าอยากให้กินอะไรอย่างก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าปะกันไปคลิปหน้าเนาะขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า